สวัสดีครับ ขณะนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านห้วยบง ตำบลแม่คอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า สำนักสงฆ์นะครับ หน้าสำนักสงฆ์ ห้วยบงนะครับ ทางนี้เป็นทาง ไปบ้านแม่สุรินทร์น้อยนะครับ บ้านห้วยบงก็จะไปทางนี้นะครับ ไปบ้านห้วยบงก็ลงไปนี้ประมาณ สัก 200-300 เมตรนะครับ แต่เส้นนี้ก็ไป บ้านห้วยบงใหม่นะครับ มันก็ใกล้ๆกันนะครับก็ขึ้นไปประมาณสัก200 เมตรก็เป็นหมู่บ้านครับมีประมาณ 6-7 หลังนะครับ ตรงนี้ ลงไปก็จะเป็น บ้านห้วยบงเดิมนะครับ นี่ตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์นะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปเที่ยวชม เที่ยวดูที่สำนักสงฆ์ห้วยบงนี่นะครับ จะพาขึ้นไปดู บรรยากาศนะครับ ว่า สำนักสงฆ์แห่งนี้เป็นยังไงบ้าง สถานที่เป็นยังไงนะครับ จากทางข้างล่างเมื่อกี้นะครับ ก็เดินขึ้นมาประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็ขึ้นมาถึงปุ๊บก็จะเจอเป็น ลานวัดนะครับ เป็นลานสำนักสงฆ์นะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็นบริเวณ ด้านหน้านะครับ ด้านที่เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ นี่เป็นศาลาของ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ นี่เป็นด้านหน้าของวัดนะครับ ของอาสมสำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระข้างในกันก่อนนะครับ นี่เป็นภายในศาลาวิหารนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันก่อนครับ ครับ หลังจากที่เรากราบพระแล้วนะครับ นี่เป็นภายในนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ สถานที่นี้บรรยากาศดีมากนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำมี2ห้องแล้วก็ที่ล้างบาตร เดี๋ยว เราหาโอกาสขึ้นไปเที่ยวชมข้างหลังวัดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูข้างหน้าไปก่อน ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ
โอ้มาไปไงดังว่าไปแล้วเอาแจ้งห้องนี่เอานี่ไป ยกกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ มีอยู่2ห้อง ด้านนี้เป็นด้านข้างนะครับ มีประตูเปิด ตรงนี้เป็นที่ล้างบาตรนะครับ และมีห้องน้ำอยู่ ตรงโน้นอีกครับ นี่เป็นด้านทิศใต้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโรงครัวแล้วก็ที่ต้มน้ำนะครับ ข้างหลังก็จะมีที่พักเล็กๆอยู่หลังหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำอีก2ห้องนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ ตรงจุดนี้เงียบสงบนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบแบบอากาศที่ปลอดโปร่งนะครับ สถานที่แบบนี้ก็เหมาะนะครับที่จะมาปฏิบัติภาวนานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยว ชมหลังวัดแป๊บหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็มีกุฏิอยู่พักได้อยู่หลังหนึ่งนะครับ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นป่านะครับบรรยากาศดีครับ ร่มรื่นมากนะครับ นี่เป็นศาลา ที่อยู่ด้านหน้าเราขึ้นมาด้านหลังแล้วนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ ข้างบนมี ทางเดินจงกรมนะครับ ของพระท่านนะครับ และมีกุฏิอยู่ตรงนี้อยู่หลังหนึ่งนะครับ เงียบ มีแต่นกร้องนะครับ นี่เป็นกุฏิของพระ ของ ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเงียบสงบ เหมาะแก่การภาวนานะครับ นี่คือที่ สำนักสงฆ์ ห้วยบงนะครับ อยู่ในเขตของตำบลแม่คออำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ทางนี้ก็มีทาง เดินขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ กุฏิหลังนี้ก็เงียบสงบมากนะครับ จากทางขึ้นเมื่อกี้ที่ กุฏิหลังโน้นนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะมี กุฏิกรรมฐานเล็กๆอยู่หลังหนึ่งนะครับ เป็น ก็ทำแบบชั่วคราวนะครับ สามารถที่จะมา ตอนนี้มีทางจงกรมด้วยนะครับ สามารถที่จะมา นั่งภาวนาแล้วก็เดินจงกรมตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับ จะเป็นหน้าผานะครับ ด้านหน้านี่จะเป็น หน้าผานะครับ เราไม่ได้ลงไปดู ข้างล่างก็จะเป็นเสียงน้ำนะครับ นี่ก็เป็น เป็นกุฏิกรรมฐาน ที่สามารถที่จะมานั่งสมาธิ ภาวนาแล้วก็เดินจงกรมตรงนี้ได้นะครับ บรรยากาศเงียบสงบมากนะครับ ดีมากนะครับ ได้ยินเสียงชะนีร้องอยู่นะครับตรงนี้ ขณะนี้เราอยู่กันที่ สำนักสงฆ์ห้วยบงนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ ข้างบนนั่นจะมีเจดีย์ ตรงนั้นเป็นเจดีย์โคชโคนะครับ เดี๋ยวเราจะหาโอกาสขึ้นไปสักวันหนึ่งนะครับ นี่เป็นเจดีย์ที่เราจะขึ้นไปนะครับ